ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรือโค้ชจารย์ยิปซีโค้ชจากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่ 16 มกราคม ถึง 31 มกราคม ปี 2565 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีกุมนะคะเกิดระหว่างวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคม ก็ขอให้ชาวราศีกุมนะคะตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกับอาจารย์นะคะอาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่ให้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเลือกไพ่มาทั้งหมด 12 ใบ 12 ตำแหน่งตามตำแหน่งของจักรราศีนะคะ 1 ค่ะ 2 นะคะ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ครบแล้วนะคะ การทำนายนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงชะตาของใครถ้าหากว่าใครฟัง ต้องการทำนายดวงชะตาส่วนตัวรับคำแนะนำในการใช้ชีวิตในช่วงปี 2565 หรือปีใหม่นี้นะคะ สอบถามเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์นะคะ หรือว่าอาจารย์ขอฝากในส่วนของ e-book คู่มือชีวิตนะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาตามจักรราศีในรอบปี 2565 ครบทั้ง 12 ราศี ในแต่ละราศีค่ะอาจารย์จะทำนายดวงล่วงหน้าให้พวกคุณนะคะว่าในเรื่องการงานการเงินความรักในแต่ละเดือนนะคะมีทิศทางอย่างไรเพื่อประกอบแนวทางในการใช้ชีวิตในการตัดสินใจของคุณแต่ละคนนะคะในแต่ละราศีนะคะท่านใดที่มีความสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เช่นกันค่ะ ที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราดูกันว่าหน้าไพ่ชาวราศีกุมที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือน มกราคมเป็นอย่างไรค่ะ อาจารย์ได้เปิดสอนหลักสูตรคอร์สไพ่ออนไลน์นะคะเรียนที่ไหนก็ได้เรียนทบทวนซ้ำได้ตลอดไม่มีพื้นฐานก็เรียนรู้ได้นะคะอาจารย์เน้นเรื่องของความเข้าใจและก็เน้นว่าให้ทุกคนเนี่ยนำไปใช้งานได้จริงไม่ว่าจะเป็นการประกอบเป็นอาชีพเสริมเพิ่มเติมรายได้ปัจจุบันนี้นะคะหรือว่าจะใช้เป็นกุญแจในการแก้ไขปัญหาชีวิตนำทางชีวิตกับตนเองหรือช่วยเหลือผู้อื่นนะคะก็สอบถามเข้ามาได้เช่นกันที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์นะคะ และนี่คือหน้าไพ่ของชาวราศีกุมที่จะเกิดขึ้นนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมกราคมนี้ค่ะก่อนอื่นค่ะเรามาทราบกันก่อนว่า นิสัยตัวตนโดยทั่วไปนะคะหรือว่าธาตุกำเนิดของชาวราศีกุมเขาเป็นคนแบบไหนอย่างไรเนื่องจากว่าชาวราศีกุมคะคุณเนี่ยเป็นชาวธาตุลมเนาะความเป็นลมเนี่ยทำให้คุณมีการปรับตัวได้ไวเรียนรู้เร็วนะคะเก่งรอบด้านเก่งรอบตัวนะคะอารมณ์ไม่ค่อยนิ่งขึ้นขึ้นลงลงปรับเปลี่ยนอยู่เสมอนะคะแต่เป็นคนฉลาดนะคะทันคนด้วยนี่ความเป็นธาตุลมเนาะและก็ธาตุไพ่ประจำราศีกุมคือไพ่ The Star นะคะไพ่ The Star นั้นหมายถึงเป็นคนที่มีในเรื่องของความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะไม่ว่าจะคิดจะทำสิ่งใดก็ตามจะมีคนให้ความสนใจในสิ่งที่คุณได้ลงมือทำเพราะฉะนั้นความเป็นไพ่ประจำราศีกุมเนี่ยจะมีความโดดเด่นของตัวคุณเองอยู่แล้วนะคะนี่คือธาตุกำเนิดและไพ่ประจำราศีค่ะและในช่วงระยะเวลานี้ค่ะตัวตนของคุณได้ไพ่7เหรียญค่ะนั่นหมายถึงว่าสถานการณ์ต่างๆในเรื่องของการงานการกระทำคุณอยู่ในช่วงการรอผลลัพธ์นะคะจากสิ่งที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อเรื่องของการงานการเจรจาการพูดคุยอะไรก็ตามครึ่งเดือนหลังเดือนมกราคมรอผลลัพธ์จากสิ่งที่ได้พูดคุยได้ติดต่อได้เจรจาไว้และมีทิศทางที่ดีนะคะ7เหรียญเหมือนกำลังมองเงินที่งอกออกมาจากต้นไม้เห็นไหมคะเป็นการลงมือทำด้วยตัวเองด้วยเดี๋ยวเราดูค่ะว่าทิศทางเรื่องของผลลัพธ์เนี่ยมันเป็นไปในแบบไหนอย่างไรนะคะตำแหน่งด้านการงานการงานคุณได้ไพ่อัศวินดาบอัศวินเหรียญค่ะเจ้าจีนั่นหมายถึงว่า คุณจะมองเห็นลู่ทางบางอย่างในเรื่องของการงานเริ่มมองเห็นว่าควรจะทำอะไรแบบไหนอย่างไรเพื่อให้มีช่องทางรายรับเกิดขึ้นให้มีการงานที่ดีเข้ามาหรือจะต้องไปติดต่อใครไปพูดคุยกับใครแล้วจะเกิดความสำเร็จคุณจะมองออกคุณจะรู้คุณจะเห็นช่องทางนะคะเพราะฉะนั้นอัศวินเหรียญเนี่ยมองแล้วก็ลงมือทำแบบมีทิศทางแบบรู้เป้าหมายแบบรู้ว่าต้องทำอะไรแบบไหนอย่างไรเริ่มมองเห็นอาจจะมีผู้ยื่นความช่วยเหลือให้นะคะคุณจะได้ใช้ความรู้ทักษะบางอย่างนะคะความชำนาญของตัวคุณเอง8เหรียญคือการลงมือทำลงมือทำด้วยตัวเองไม่ต้องรอผู้ใดค่ะเพราะ8เหรียญเป็นเรื่องของการใช้ทักษะความรู้ความสามารถที่เป็นทุนเดิมของตัวเราเองเนี่ยค่ะในการลงมือทำตามสิ่งที่คุณได้มองออกว่าจะต้องทำแบบไหนติดต่องานไว้มีโอกาสได้งานเจรจาไว้มีโอกาสได้เจรจาแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่เราต้องการนะคะมีความสำเร็จที่โดดเด่นแต่คุณจะรู้สึกว่าถึงความใจร้อนอยู่บ้างนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะคิดจะอ่านจะทำสิ่งใดเนี่ยอัศวินดาบมาเนี่ยจะมีในเรื่องของความใจร้อนต้องลดลงหน่อยละกันนะคะเพราะว่าบางครั้งความใจร้อนเนี่ยมันอาจส่งผลให้ในเรื่องของความผิดพลาดบางอย่างเป็นแบบกระทบกระเทือนได้เพราะฉะนั้นต้องรอบคอบใจเย็นลงหน่อยนะคะแล้วก็ไปด้วยสติละกันเนาะอัศวินเหรียญเนี่ยดีมากอัศวินดาบเนี่ยก็ดีอีกแบบหนึ่งนะคะแต่ว่าจะต้องลดในเรื่องของความใจร้อนลงเขาเป็นโดดเด่นในเรื่องของความมุ่งมั่นลงมือทำกับทุกๆโอกาสที่เข้ามาโดยไม่ปล่อยผ่านเลยแม้แต่โอกาสเดียวแต่ระวังความใจร้อนต้องการควบคุมทุกอย่างให้เป็นแบบที่ต้องการด้วยนะคะเมื่อคุณ balance ในเรื่องอัศวินต่างๆของคุณได้ ทำทุกอย่างตามแผนที่คุณได้วางไว้และใช้ทักษะความรู้ความสามารถบอกเลยค่ะว่าจะมีความสำเร็จที่โดดเด่นนะคะปลายเดือนมกราคมชาวราศีกุมเนี่ยบอกเลยค่ะว่าจะมีความสำเร็จที่โดดเด่นเป็นความสำเร็จที่มาจากการลงมือทำด้วยตัวเอง The Sun เป็นเรื่องของดวงชะตาเปิดทางในทุกๆด้านทั้งด้านการงานการเงินเรียกได้ว่าช่วงระยะเวลานี้ดวงของคุณเนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมากมายจะมีความสุขเกิดขึ้นรอบตัวมากมายโดยเฉพาะในเรื่องของการงานการกระทำนะคะต่อไปเราที่ถามในเรื่องของรายรับรายได้กันหน่อยนะคะรายรับรายได้คุณได้ไพ่1ดาบนั่นหมายถึงว่า1ดาบคือเรื่องของการที่คุณจะต้องตัดสินใจบางอย่างด้วยเหตุและผลอาจจะเป็นเรื่องการทำข้อตกลงเงื่อนไขบางอย่างในเรื่องของผลลัพธ์ในเรื่องของผลประโยชน์และมีทิศทางที่ดีค่ะเพราะว่า1ดาบเป็นอาจจะติดขัดมาก่อนหน้านี้แหละแต่ณตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะต้องแก้ไขมันแล้วแล้วก็จะเป็นไปทิศทางที่ดีนะคะเพราะ รายจ่ายเนี่ยอาจช่วงนี้ยังไม่ต้องจ่ายอะไรมากมายหรืออะไรที่เราคิดอยู่ว่าจะต้องใช้จ่ายต้องปรับเปลี่ยนต้องเพิ่มเติมต้องเติมแต่งช่วงนี้ก็ชะลอตัวไปก่อนละกันค่ะก็วางแผนดีๆก่อนเอาว่าเน้นเรื่องการกระทำกับงานในการดึงเงินเข้ามาก่อนส่วนเรื่องรายจ่ายชะลอตัวไปก่อนนะคะหรืออาจจะยังไม่พร้อมในการจ่ายพวกนั้นก็ได้นะก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าทิศทางต่างๆตอนนี้มันเริ่มเข้าที่เข้าทางนะคะเดี๋ยวการเงินจะหลั่งไหลเข้ามาเองคุณจะพบว่าณตอนนี้จะมีใครบางคนมาชักชวนคุณนะคะให้ทำนู่นทำนี่ในเรื่องของการลงทุนการต่อยอดบางอย่างสามารถเริ่มทำได้นะคะจะได้พบคนรู้ใจจะได้พบคนที่คุณไว้วางใจได้มาช่วยเหลือมาให้คำปรึกษามาแนะนำในเรื่องต่างๆนะคะและน่าจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีมีความสำเร็จเกิดขึ้นเรียกได้ว่าดวงการงานเปิดทางดวงการเงินรายรับเจอคนที่ดีเจอคนช่วยเหลือเจอคน support นะคะเรื่องของการเงินก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะค่อยๆเริ่มดีก็ได้มันอาจจะไม่ได้ดีโดดเด่นทันทีทันใดค่อยๆเป็นไปในทิศทางที่ดีดีกว่าค่ะเพราะว่ามันมี Hanged Man มีอยู่เนี่ยคือมันมีรายจ่ายมันยังไม่ได้เอาไปเคลียร์นู่นเคลียร์นี่ก็ไม่เป็นไรค่ะหามาก่อนโกยมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันในเรื่องของลำดับการใช้จ่ายเงินอีกทีหนึ่งนะคะต่อไปเรื่องของความรักคนมีคู่ค่ะคนได้ไพ่8ไม้เท้าถ้า8ไม้เท้ามาบอกเลยนะคะว่าจะมีเรื่องราวข่าวดีบางอย่างเกิดขึ้นภายในครอบครัวในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักและน่าอาจจะหมายถึงเรื่องราวของการงานที่ทำร่วมกันส่งผลให้ความมั่นคงเกิดขึ้นได้ในครอบครัวในความรักของคนมีคู่ในเวลานี้สำหรับคนมีคู่ของชาวราศีกุมนะคะที่มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแล้วกันนะคะคนโสดนะคะคนโสดได้ไพ่2ถ้วยมีโอกาสพบรักถูกใจนะและเป็นรักแท้ที่รอคอยอยู่มีใครบางคนนะคะเข้ามา support ช่วยเหลือคุณและก่อเกิดในเรื่องราวของความรู้สึกที่ดีเกิดขึ้น และไม่แน่ค่ะ คุณอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นความรักที่เกิดขึ้นและกลายเป็นรักแท้ของคุณได้นะคะ ก็สังเกตหน่อยละกันค่ะว่าช่วงระยะเวลานี้ความมีใครบ้างที่เข้ามานะคะ แล้วก็แสดงออกอย่างจริงใจกับคุณเนาะต่อไปเรื่องสุขภาพร่างกายแล้วก็สิ่งที่ควรระมัดระวังสุขภาพร่างกายระวังเรื่องโรคปวดหัวโรคไมเกรนนะคะ บางครั้งก็มีเรื่องคิดมากอยู่เหมือนกันเนาะกังวลใจอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็เรื่องความทุกข์ใจบางอย่าง มีความกังวลใจนะการติดต่อการพูดคุยการเจรจาในช่วงนี้มีความกังวลใจอยู่ว่า อะไรที่เราคุยไว้มันจะเป็นไปตามนั้นไหมมันจะกังวลไหมก็เลยมีความแบบใจร้อนอ่ะต้องการให้ทุกอย่างมันได้ดังใจไปซะหมดไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆใจเย็นๆหน่อยละกันค่ะเพราะว่าดูจากฐานดวงแล้วเนี่ยเดี๋ยวซันมาเนี่ยยังไงก็มีความสำเร็จในช่วงปลายเดือนมกราคมแน่นอนแต่คุณอย่าใจร้อนนะไม่ใช่ทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้ต้องการเลย ก็ต้องให้ระยะเวลากับทุกอย่างในการปรับเปลี่ยนด้วยนะคะ คุณจะพบว่ามีข่าวดีบางอย่างเกิดขึ้นแต่ข่าวดีบางอย่างในเรื่องราวของการเงินตรงเนี้ยมันกลับทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ เพราะมันไม่ได้ตามกำหนดก็ได้ มันติดขัดก็ได้ มันมีความเลื่อนออกไปก็ได้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงซะมันมาแน่นอนนะในเรื่องราวของข่าวดีหรือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคุณในเรื่องราวของสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ มีคนคอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือ คอยแนะนำคอยช่วยเหลือ support คุณน่ะในเรื่องราวของข้อมูลความรู้ต่างๆ ให้คุณสามารถลงมือทำในด้านการงานให้พบความสำเร็จให้เป็น The Sun ได้ เพราะฉะนั้นค่ะ เปิดใจรับฟังคำแนะนำจากคนใกล้ตัวด้วยนะคะ เพราะบางครั้งเรามัวแต่กังวลคิดมากอ่ะห้าถ้วยนะ เลยอาจจะมองไม่เห็นอะไรบางอย่างที่เป็นคำแนะนำดีๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็เปิดใจเรียนรู้หน่อยละกันนะคะ เพราะ The Sun มาเนี่ยอาจารย์มองว่ามีทิศทางที่ดีนะ และนี่คือดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมกราคมก็ขอฝากทุกท่านด้วยในการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปรวมทั้งขอฝากในส่วนของอีบุ๊กคู่มือชีวิตนะคะ ที่เป็นการทำนายดวงชะตา คุณจะรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใครในราศีเกิดของตนเองครบทั้ง 12 เดือน การงานการเงินความรักคำแนะนำต่างๆ เราจะใช้ชีวิตแบบไหนอย่างไร ให้มันสอดคล้องกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นตามจักรราศีในรอบปี 2565 ครบทั้ง 12 เดือนท่านใดที่มีความสนใจอีบุ๊กนะคะ เป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะ ก็สอบถามเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์นะคะ ขอฝากทุกท่านด้วยในการกดไลค์กดแชร์ กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรัก และกลับมาเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่าหนูต้องการอะไร1 2 3 4แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความเชื่อในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นแรกเลยว่าเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงนี้และเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์สอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอเราเข้าใจเราเอามาใช้สื่อสารตรงนี้มันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อื มอืมอืมอืม เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่หนึ่งนะคะจากหลักสูตรที่หนึ่งมาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะมั่นใจแบบเต็ม 100% เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับ1มาแล้วนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับ2เพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะเรียนระดับ1เข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับ2ยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์สสอง คอร์สสองก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะเท่าที่เคยเจอมาขอบคุณอาจารย์วนีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะอาจารย์วนีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็น1เหรียญ1ถ้วย1ดาบ1ไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ B12 เป็นวงกลมทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบน6แถวล่าง6อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอนถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ